เทียนจะดับแล้ว ข้างหน้าหน้าทีวีหน้าทีวีเอาแล้วนะ
เสียงอะไรอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. เป่าด้วยกัน พี่คิวเป่าด้วย เป่าช่วยกันเป่า พี่คิวขยับมาลูก เอาเป่าเป่าอีกลูกเร็ว ดับเลยนะ เอายังยัง
ไป
เร็ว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 
ไปไป
เอาไปบ้างไปบ้าง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อยากเป่าด้วย
เอาให้ซันมาซันมาเป่าลูกเป่า ชิวช่วยกันเร็วเป่าเป่าเป่า
ต่อให้ดับนะไม่ได้ไม่กินนะ
เอาเอา
ไม่ได้กินนะ
ของขวัญก็ไม่ได้นะ
นี่ดับแล้ว
ดับแล้ว
นี่ลูกนี่ลูกเร็วเร็วลูกเร็วเร็ว
เอาเร็ว
กันป้องกัน
เท่าไหร่เท่าไหร่
ใครจะกินก็กินเด้อ
นี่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 พี่คิวเร็วพี่คิวเร็วเร็วหมดยังเย้เอาถ่ายรูปด้วยกันเอาถือด้วยกัน ถือเอาน้องซันถือน้องซันถือด้วย
ได้ก่อนได้ก่อน
อ๋อกินก่อนเลย
ห้ามปล่อยนะ
เป่า
ฟังก่อนนะห้ามปล่อยนะครับเอามองกล้องมองกล้องครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูก
หนึ่งสองสาม
เย้ มองกล้อง